ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้เราจะกลับไปเป็น cameraman หน่วยรบสุดหล่อเท่กันอีกแล้ว เขาว่ากันว่ามันมีหุ่นรบใหม่หุ่นรบฮาโลวีนหล่อเท่เป็นหุ่นรบฟักทองอะว้าวของมันต้องมี husky อยากได้อยากมี เข้าไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าอัปเดตครั้งนี้มันจะมีของเจ๋งๆอะไรบ้าง Let's go เฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยเจ้าแฟรงค์ลูกกระจอก
เฮ้ยลูกกระจอกพี่หลอกดูนี่ มันมีของดีของใหม่มา
ว้าว husky นี่เป็นเกมเดิมเพิ่มเติมคือเทศกาลสวัสดีวีน
ฮาโลวีนไม่ใช่ halloween พี่หรอก
<laughs> เออนั่นแหละมันก็คล้ายๆกัน
เนี่ยลูกพี่ดูดิมันมี cameraman ที่อยู่ในยานที่หน้าตาเหมือนฟักทองน่ากลัว
ว้าวฟักเงินฟักทองแถมมีอยู่ตรงนี้บนไหล่ด้วย husky อยู่บนไหล่ของไอตัว TV Titan เนี่ย
มีค้างคาวบินว่อนด้วยน่ากลัว
นั่นไง husky จัดไปคนละตัวไหม
ต้องชิงชุงอ่ะพี่เหรอ
อย่างเราสองคนเนี่ยโอนไวอยู่แล้ว
พี่ล็อกจะเป็นตัวไหน
ฉันเป็นไอตัวใหญ่นี่แล้วกันหน้าจอฟักทองตัวใหญ่นะที่มีฟักทองเกาะไหล่2อัน
งั้นหมาเป็น cameraman นี่เลยชิงชุงมาแล้วใช้ได้แค่30 นาทีเองพี่เหรอว้าวลงไปดู
โย้ยรอเฟี้ยวเลี้ยวโค้ง
ดูดีมีแผงวงจรอะไรไม่รู้ไหนขอดูของพี่ลองหน่อย
นี่เป็นไงล่ะ husky ดูข้างหลังมีปล่อยซอสมะเขือเทศด้วยนี่เป็นไงล่ะเอาไปราดกินกับไข่ดาว
ไอพ่นไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนซอสมะเขือเทศอะ
ไปลุยกันดีกว่าลูกพี่ข้างล่างกำลังเวฟที่18
จัดไป husky
เจ้ยพี่ล็อกลงมาก็บันเทิงเลยนินเนี่ยปล่อยพลังค้างคาวพี่ล็อก
ว้า
ใช่จ้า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 
โย้ยมันก็แอบรอเฟี้ยวเลี้ยวโค้งอยู่นะเนี่ย husky ดูท่าของฉันนี่หอยเจ๊เปอร์หอยจะโอ้โหฉายแสงฉายหนังกลางแปลงใส่มัน <laughs> อุ้ยแต่มันแรงมาก husky ดูดิอู้ทีเดียวตุยเย่
พี่ล็อกดูพลังค้างคาว husky นี่เน่
สรุปแกเป็น cameraman หรือแบทแมนวะ husky
นั่นสิฮะแต่หมามีลูกกระจอกเป็นค้างคาวเพียบเลยพี่ล็อก
เอ้ยมีอีกท่าหนึ่งด้วย husky ไหนทำอะไรได้วะกด Q จะเกิดจะเกิดโจสุดยอดลอยอยู่บนฟ้า
ลูกพี่มันมีโถส้วมฟักทองด้วย
จัดไป husky โถส้วมฟักทองเอาไปต้มฟักทองหน่อยอยากกินฟักทองแกงบวช
เอาค้างคาวไปกินซะลูกพี่หมาเพิ่งเห็นในเมืองเขาตกแต่งเป็นธีมฮาโลวีนด้วยนั่นเหรอ
ใช่แล้วมีฟักทองอยู่บนตึกรามบ้านช่องด้วย husky
ผีตัวนั้นหน้าเหมือนพี่เหรอ
ไอ้แฟง
ลูกพี่มีฟักทองใส่หมวกก่อสร้างด้วยเขารับจ็อบเหรอ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยเมื่อกี้หาว่าใครหน้าเหมือนตัวอะไรนะ
ผีบนตึกนั่นน่ะหน้าเหมือนพี่เหรอ
แอสกี้ดูตัวนี้ดิเป็นผีกองกอยวิ่งกระดอกกระแดกเข้ามาหาฉัน <laughs> นั่นแหละ
น่ากลัวเหมือนพี่เหรอ ทุกตัวที่น่ากลัวเหมือนพี่เหรอ
ไอ้ husky ไม่ต้องกินข้าว3 ปี
แต่น่ารักนิดหน่อย
ไม่ทันแล้ว
ลูกพี่มันมีฟักทองให้เก็บด้วยเอาไปทำอะไร
เอาไปตีหน้าแกไง
เฮ้ยหน่อยนี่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 
ฟักทองเอาไว้ซื้อของอีเวนต์ยังไงแหละไอ้ซูเปอร์แฟรงค์
งั้นต้องเก็บแย่งเพื่อนเก็บ
โอ้ยโอ้ยตัวไอ้ตัว
นินเนี่ยหมา husky เก่งกับตัวเล็กตัวน้อยลูกกระจอกให้ฟักทองหนึ่งชิ้นท้วนพี่เหรอ
เยอะมาก
เจ๊ผ่านเว็บนี้แบบ easy ว้าวพ่อพี่ล็อกมา
<laughs> ตัวอะไรโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
นินเนี่ยปล่อยพลังค้างคาวเข้าไป
มีหมุนลูกข่างด้วยเป็นเบเบดไงนี่เป็นไงเราเจอฉายแสงเจอหนังกลางแปลงเข้าไป
ปล่อยพลังค้างคาวให้ติดเชื้อโควิดกันให้หมด สรุปโควิดมาจากค้างคาวไหมอะพี่ล็อก
นั่นน่ะดิ husky ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโนพี่ล็อกที่รู้คือหมากำลังเชื้อ
ฉายหนังกลางแปลงก่อนฉายหนังกลางแปลง
เบ้
โถแค่นี้ก็เบอร์แค่นี้ก็เบอร์ไอหมาอ่อนเลย
เฮ้ยลูกพี่หมามาแล้วแก้มือ
เลือดไปยังลดไม่ถึงครึ่งนึงเลยไอซูเปอร์แฟง
ดูมันหมุนติ้วๆมันเหมือนมันเมาน้ำตาลนะพี่ล็อก
<laughs> รู้ได้ไงแบบเมาน้ำตาลมันอาจจะเมาน้ำปลากินน้ำปลาเยอะไปก็ได้ไอ้แฟงเอ้ย
เวลาหมาอย่างเรากินน้ำตาลเยอะไปแล้วก็เพี้ยนวิ่งวนเป็นวงกลมแบบนี้แหละ
เอาเหรอ <laughs> หวายจะปุ๊บ
ในเมื่อกี้บอกพี่ล็อกแขวแก้วไงอะ
เฮ้ยมันก็มีพลาดกันได้บ้าง
เราห้ามตัวแย่พร้อมกันหมดเดี๋ยวเราต้องเริ่มใหม่
ใช่แล้วตราบใดที่ยังมีคนอยู่แล้วก็จะไม่ game over
พี่ล็อกเลื่อนมาเหลือครึ่งนึงแล้ว
<laughs> จะรอดไหมวะเนี่ย
เย้ยพี่ล็อกเพื่อนมีตัวเป็น speaker spider ด้วย
husky มันครึ่งหลอดแล้วแล้วเข้าเกินครึ่งแล้ว
ลูกพี่หมอมีอะไรบอกปล่อยพลังว่าวล้วนเลย
<laughs> นี่ดูฉันจะฉายแสงใส่มันอุ้ยโอ้โหมันรู้เยอะมันหลบ
นินนะทุกคนลุม
มันกำลังจะ husky มันกำลังจะ
มันกำลังจะ
มันกำลังจะเกิดกำลังจะ
เพื่อแตกไปแล้วหนึ่งพี่เหรอ
เอ้ยเรายังอยู่เรายังอยู่
เพื่อตัวตะเบล
ยิบ
ไม่ทุกคนตัวเย่พร้อมกั
ได้
น เริ่มใหม่เลย
<laughs>
ลูกพี่บอกว่าเราต้องมีของดีของเด็ดมากกว่าเดิม
ไม่ไหวแล้วต้องเสริมแกร่วกันหน่อยฮัสเก้
มาเห็นบางอย่างในอีเวนต์ดูน่าสนใจพี่เหรอ
นี่เลยเคียวเอาไว้เกี่ยวซะข้าวนี่มันหล่อเฟี้ยวเลี้ยวโค้งมากฮัสกี้ของมันต้องเม
งั้นหมาจะเอานี่เลยปืน rocket ฟักทองเอาไปยิงหน้าโถส้วมไม่หมดนี่เลยพี่ล็อกปืน husky
เน่ฮัสเก้เคียวเกี่ยวข้าวรูปฟักทองเหลืองอร่ามจัดไป
เราพร้อมไปบวกแล้วพี่ล็อก
นี่ไงเวฟต่อจากคราวที่แล้วที่เราตัวเย่ฮัสเก้
เย้ยนั่นมันตัวอะไร
เฮ้ยคราวนี้ไปตัวใหม่ว้าวไปรถถัง
เฮ้ยหมาจะบินไปบวกกับมันเย้ยนี่พี่ล็อกหมายิงออกมาเป็นฟักทอง
<laughs> บาซูก้าฟักทองงั้นเหรอ
แล้วมันซิ่งไปไหนแล้วพี่ล็อก
อย่าเอาเคียวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเข้าไป เกี่ยวข้าวทีละ damage 330
พี่ล็อกมันยกล้อด้วย
<laughs> ไอ้นี่เป็นสายงั้นซะด้วยยกล้อไปติดยกล้อเหรอเราอะฮะ
ว้าวพี่ล็อกเลือดมันประมาณชาติหนึ่งอะ
husky เราอย่าเพิ่งถอดใจดิ
แล้วถอดรองเท้าแทนได้ไหมพี่ล็อก
<laughs> ถอดสมองดีกว่าฮัสกี้
อ๋อนั่นถอดตลอดนะไม่เคยใส่กลับเข้าไปเลย
<laughs> ก็ว่าอยู่ฉายลำแสงฉายลำแสงแล้วก็เอาเคียวโบกสะบัดงัดหน้ามันเข้าไปโอ้ husky มันมีแพนเค้กอยู่ในตู้ด้วยดูดิ
เฮ้ยมันไม่ใช่แพนเค้กพี่ล็อกมันเป็นเลื่อย
โอ้ย husky ขึ้น
ไว้พี่ล็อกตัวแตกอะทุกคน
เฮ้ย husky อย่าไปบอกเขาอีก
พี่ล็อกตัวแย่อะ
ไอ้แฟกอย่าตัวเย่พร้อมกันด้วยเราเหลือเวลาอีกแค่120วิเท่านั้น husky ถ้าเรากำจัดบอสไม่ทันเราจะ game over
เราจะ over ซ้ำซ้อนไม่ได้นะ
ไม่ได้นะเดี๋ยวคนดูเขารู้ว่าเรากาก
ทุกคนโจมตีแล้วค่ะ
แล้วเข้าเพื่อนใส่ให้หมดออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุด
เพลงดักแก่อีกแล้วพี่ล็อก
ไอ้บางก็อีกนิดเดียวอีก90วิมันจะทันไหมมันจะทันไหมทุกคนมาให้กำลังใจเราสองคนด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซูเปอร์แฟ
แฟรงเย้พี่ล็อกมันหัวขมำไปแล้ว
เจฮัสเกะอย่างเงตัง เสียงลงเล็กน้อย
เราเอาน้ำผึ้งมะนาวไหมอะ
ก็ดีนะ
เอามาเผื่อ husky ด้วยเจ้ยมีโถส้วมตัวเล็กตัวน้อยมาแล้วพี่เราก็ต้องกำจัดหมายิงทีเดียวตัวเยี่ยเป็นฝูงเลยพี่ลองดู
ฉันก็เหมือนกันฟาดทีเดียวเลี้ยวกลับ spawn กันให้หมดเลยไม่ว่าจะ skibidi skibidi อะไรก็ตาม
ดูตรงนั้นเพื่อนสู้ชีวิตมากเดี๋ยวหมาช่วยเองเพื่อนหมาจะยิงเฮลิคอปเตอร์โอ้โหนัดเดียวจอด
อุ้ย husky ฉันเพิ่งเห็นดูตรงนี้ดิดูตรงนี้ดิหันมาทางซ้ายของด้าน map นี่หน้าเหมือนแกเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยนี่มันหน้าเหมือนพี่ล็อกไอตัวนี้มันแฝดพี่ล็อก
เห็นหรือยังก่อน
เห็นแล้วไอ้ผีตาโบ
<laughs>
ลูกพี่นี่มัน cameraman infected นี่นะตัวเยี่ยไปซะ
มีเคียวเกี่ยวข้าวอันทรงพลังไม่มีกลัวบอกเลย
มีให้ใช้แป๊บเดียวเองนะพี่ล็อก
เออน่ะขอโม้ใน30นาทีไม่ได้ไงล่ะ
หมดเวลานี่ก็แห้งจ่อยเหมือนเดิมเลยนะพี่ล็อก
เอ้ยตอนนี้ขอปักแจ๋วก่อน
เย้ยโถส้วมฟักทองยักษ์พี่ล็อกมาช่วยกันทางนี้เร็วเข้า
มาอีกแล้วมาอีกก็ล่วงอีกมา
นี่เนี่ยหมาจะสอยเฮลิคอปเตอร์ลงมา
นี่บอกเลย
นี่เน่
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้บอกเลยมา
เมื่อกี้หมายิงไปไหนไม่รู้พี่
โทรทางไอ husky เอ้า
เอาพี่ล็อกกลายเป็นตัวนั่นได้ไง
ได้ไปเก็บ item เข้าเสเก็บทำไมวะเนี่ยโอ้โหเคียวหายเลยอ้อเคียวยังอยู่
กินฟักทองไม่จ้ามันมีประโยชน์ถึงแม้มันจะไม่อร่อย
ไอ้สามผัวตัวตึงมาแล้ว husky
พี่ล็อกจัดการเลยผมเก่งกับตัวเล็กตัวน้อยอยู่นี่
โถช่วยกันยิงสิวะ
เฮ้ยหมาปราบไอตัวแมงมุมก่อนพี่ล็อก
วิ่งดอกแดกนะโห <laughs> น่ากลัวน่ากลัวมากเลย
ดาวไปพี่ล็อก
ไอ้ husky ถ้าฉันได้ยินแกบอกว่าฉันหน้าเหมือนตัวไหนเองนะงดข้าวหนึ่งมื้อต่อหนึ่งคำพูดโอเคไหม
เจ้าใบก็หมารักพี่ล็อกไงมองอะไรก็เหมือนพี่ล็อกไปหมดเลย
ตัว
เย้ยพี่ล็อกตัวนี้น่ากลัว
ไหนบอก <laughs> หน้าตาจริงเอาจังมากขมึงขมังมากเลย
เย้ยแล้วนี่อะไรโอ้โห scientist skibidi
โอ้โหหน้าดำก็มา
มันเริ่มมีแต่ตัวบึ้มๆแล้วนะพี่ล็อก
แล้วยังไงซิเราก็ยังสู้ได้อยู่สบายๆนี่ไงฉายรังสี
แต่ของที่เราเช่ามามันใกล้หมดเวลาแล้วนะพี่ล็อก
อย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้นสิ husky นี่ one hit kill รู้จักไหมฟาดทีเดียวเลี้ยวกลับ spawn
มารู้จักแต่วันพีชจะบ้าบูบ้าบ้าบาจิบ้าบูเบ
<laughs>
บูบ้าบ้าบูบีบีบูบูบ้าบ้า
ว้าวอ๋อโน husky หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ husky ยังอยู่
เราไปของแกนานจังวะ
ก็รัก husky
มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรออ๋อ husky ฉันเก็บ item ได้ฉันดูผิด
ลูกพี่ติดตองอะทุกคนลูกพี่วันนี้นอนน้อยอะพี่รักดูเมาขี้มากเลยอะ
ฉันไม่ติงตองฉันจะเก็บแกมาเลี้ยงได้เหรอวะพอ husky จะ wave ที่30แล้วอีกนิดเดียว
ลูกพี่เพื่อนไปถอยเคี้ยวมาเหมือนของพี่ล็อกเลย
โอ้เป็นไงล่ะเขาเห็นฉันใช้แล้วมันแขวแก้วเขาเลยอดใจไว้ไม่อยู่
ทำไมไม่มีใครถอยตอร์ปิโดตาม husky บ้าง
มาดูหน้าตาติงตองไง
เฮ้ยแต่มันแขวแก้วมันยิงระยะไกลได้นี่เลยเดี๋ยวหมาจะสอยเครื่องบินให้ดู ตัวอย่าไป มันตัวแย่ก่อนนะพี่
<laughs>
หมดหล่อเลยสิหล่อของ husky หนีมาล้างแค้นไอ้ตัวนี้แทน สอยมันเย้ แล้วก็รังแกตัวเล็กตัวน้อยอยู่บ้าน husky ก็รังแกแต่พวกแมลงตัวเล็กตัวน้อยเจอหมาตัวใหญ่ตัวอื่นวิ่งหนีหางจุกตูด
เหมือนจะภูมิใจเลยว่ะ
นินในโถส้วมหน้าดำไม่ยอมทาครีมกันแดดตู้เย็นไปซะ
เวฟนี้มันจะเจอบอสหรือยังนี่
มันน่าจะมาเว็บ30ไหมพี่ล็อกโอ้โนพี่ล็อกหมาไปโดนกลายเป็น cameraman ไปด้วยอีกตัวลูกไปดูเหมือนฟักทองพ่นยาฆ่าแมลงมาก
<laughs> เป็นฟักทองโอ้ย husky บอสมาแล้วบอสมาแล้ว
บอสยิ้มน่ากลัวเหมือนพี่ล็อกเลย
อย่าจะโอ้โหจะไปเปลี่ยนตัวอีกไม่เอา
พี่ล็อกเหมือน husky เลยตอนนี้หมากลายเป็น camera Titan
No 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 ฉันจะไล่สวบบอสอย่างเอาจริงเอาจังขมังขม้น
เขามาคอมเมนต์พี่ล็อกนั่นมันขมังเวท
เออจะมาจับผิดอะไรตอนนี้ไอ้ husky
เฮ้ยครูภาษาไทยต้องภูมิใจกับ husky ฮัสกี้กลับมาเป็นฟักทองแล้วพี่เหรอ
เอ้ย husky อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราอย่าเพิ่งตัวแยกกันเพื่อนๆเราจะต้องผ่านไปให้ได้
อีกนิดเดียวกินข้างคาวเข้าไป
ใช้หนังกระแปกใช้
เจ
เย้ ว้าวผ่าน30แล้วจะไม่จบอีกเหรอ เยอะ husky ฉันซื้อระเบิดนุกหน้าฟักทองมาแกอยากจะเห็นไหมว่ามันทำอะไรได้บ้าง
มันจะแจกจ่ายฟักทองให้ทุกคนกินเหรอ
นั่นทีโอ้แต่ใช้ตอนนี้ไม่คุ้มเลย husky ลูกกระจอกตุเย่หมดแล้ว
นั่นไงพี่เรามีตัวบิ๊กบึ้มอ่ะ
โอ้ตัวบิ๊กปุ้นตัวนี้มันก็ไม่ได้เกลมันเกลคือ <laughs> มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เกลคืออะไร
husky ดูฉันสวบ2ทีก็ไปหมดแล้วนี่เห็นไหมเอาละ wave นี้ละมา70ตัว husky จับตาจับตัวดูดีๆนี่
ไหนนิวเคลียร์ของพี่หรอก
โอ้โห <laughs> โดนตรงกลาง husky มันไม่โดนอะไรเลยดูดิ
มันโดนพี่ล็อกข้างหลังพี่ล็อกตัวแยกเป็นแผงแล้วพี่ล็อกตาทัว
เอาเหรอฉันตาถั่วเหรอ
ลูกพี่ต้องตัดแว่นแล้วล่ะฮะทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับลูกพี่เอาตังไปตัดแว่นให้พี่เหรอ
แว่นเวิร์นอะไรก็เข้าได้นะครับช่วงนี้เปิดโอกาสให้สปอนเซอร์เข้าได้เลยเต็มที่
จะเป็นแว่นตากันแดดแว่นสายตาแว่นสายตาเอียงอะไรได้หมดเลยนะคะเพราะลูกพี่ผมตาถั่วมากเลยช่วงนี้
เฮ้ย husky สรุปมันมีประโยชน์ใช่ไหมนิวเคลียร์ฟักทองของฉันอะ
มีประโยชน์จ่อยหนึ่งพี่เหรอ
<laughs> โอเครู้สึกดีขึ้นมานิดนึงแล้ว
โอ้โนลูกพี่อีกนิดเดียวพลังเราจะหมดแล้ว
โย่ wave ที่20โอ้ wave ที่40แล้ว husky ฉันพูดผิด
เราเจอบอสด้วยมันปล่อยพลังอะไรไม่รู้
อันนี้มันบอสโถส้วมเอลวิสนี่หว่าสุดยอด
แถมพลังเราก็กำลังจะหมดด้วยพี่ลองงานงอก
ไหนของฉันเหลือว่าของฉันเหลือ2 นาที husky
หมาก็น่าจะเหลือพอๆกันพี่หรอก
แล้วชิงฉุงพร้อมกัน husky มันก็ต้องหมดพร้อมกันนั่นแหละ
อย่างน้อยเราขอสร้างตำนานคู่หูล้มบอสตัวนี้ให้ได้กองทัพค้างคาวโจมตี
husky มีกองทัพค้างคาวแล้วมีกองทัพค้างหวานไหม
มีค้างคืนพี่เหรอ
มุกอะไรวะ
นั่นสิอามุกเราทั้งคู่จางมา
โอ้ husky สุดยอดไวมากเลย husky เขาจะลงไปกัดฝุ่นแล้วก่อนที่พลังจะหมดก่อนที่เราจะกลับเป็นร่างกระจอก
มาขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกก่อนแชะ
<laughs> เร็ว
แชะ
เจ๊ว้า
เจ
ว
พี่ล็อกเราเข้าเรามาเซลฟี่กันวินาทีสุดท้าย
ได้เลย husky ฉายหนังโชว์ด้วยนี่
แชร์สุขสันต์วันฮาโลวีนที่ถึงยังอ่ะพี่ล็อก
เธอใกล้แล้วมั้ง
และเราระหว่างที่เราถ่ายรูปกันก็เพื่อนข้างหลังก็ชุลมุนชุลโจร
ใช่แล้วปล่อยให้เพื่อนเขาตีกันไปแล้วกัน
เพื่อนมาเรียกแล้วอ่ะพี่ล็อก
ไม่ไปอะถ่ายรูปลง Facebook อยู่
แป๊บนึงเพื่อนมาเรียกใหญ่เลยพี่ลองดูดิ
เพื่อนทำท่าทีไม่พอใจ <laughs> โอเคไปก็ได้วะไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้
อู้งานนิดหน่อยทำไมเพื่อนต้องโหโมด้วยมากับลูกพี่ที่กำจัดส้วมไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วขออู้งานแป๊บหนึ่งเด้
โถเพื่อนนี่ไม่มีน้ำใจเลย
เพื่อนมากระทืบเรียกถึงที่เลย น้ำหมดแล้ว
ว้าสกี้หมดแล้วเหรอฉันยังไม่หมดเลย <laughs> ดูดิฉันยัง
เดียวพี่
<laughs> จีบังมาไม่โอ้ no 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 แต่อาวุธยังอยู่อาวุธยังอยู่
อาวุธก็ใกล้ไปแล้วพี่
<laughs> โถอเนจอนาถจ้องบัตร50มาก
ลูกพี่หลังจากหมาตัวแย่ไปหมามาเจอว่าหมาได้ของดีมาอีกอัน Speaker Spider
ว้าว
พี่ออกมาเสียงเหินมาก
ใช่ <laughs> เอาน้ำผึ้งมะนาวไหม
พี่ออกดู
ไหนแกก่อนว้าวเนี่ยเหรอ
Speaker Spider
สเปอร์เกิดสปื้อดี
ได้หมาไปลองใช้พลังก่อนนี่เนี่ย
<laughs> ถ้ามันคุ้นๆไว้ฮัสกี้
นี่มันลำโพงแบบเปิดหมอลำได้สบายเลยนะพี่หรอก
ถูกต้องเลยแหละฮัสกี้
ฟักทองน่าตาน่ากลัว
คุณผู้ดูหูพังมันมั้งเนี่ย
เลือดพี่ล็อกกำลังจะ
<laughs> ไม่มีบอกแล้วฉันและเยี่ยมทานอะไรจะ
เอ้ยไม่เอาเพลงนี้ไม่เหมาะเพลงนี้เหมาะกับพี่ล็อกมากกว่าดื้อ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  ดื้อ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  นั่นแหละค่ะทุกคนการมาเล่นอัปเดตฮาโลวีนของพวกเรามีตัวหล่อเท่ตั้งหลายตัวทุกคนรีบมาเล่นกันนะคะก่อนที่มันจะหมดอีเวนต์นะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่เหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่ล็อกระเบิดมายังไม่หมด พี่ล็อกเพื่อนจะสวม husky เพื่อนทำงี้ได้ไง
ยิงลำโพงแล้วก็
เจ็บคอพี่